Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับหลังจากอัปเดต ห้าจุดสองจุดศูนย์ นะครับผมหลายคนก็ขมักเขม้นกับการปรับตัว gameplay ใหม่ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับผมเล่นยังไงดีนะให้เก่งขึ้นเล่นยังไงดีนะให้ชนะคนอื่นได้นะครับเรียนรู้ให้ไวกว่าคนอื่นเนี่ยก็จะได้เปรียบนะครับโดยเฉพาะสายแข่งขันสายไต่ rank สาย challenge ของตัวเองนะครับผมอ่ะคลิปนี้เนี่ยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมคือเดี๋ยวผมจะ มาแนะนำลูกเล่นใหม่นะครับผมที่ช่วยทำให้เราศึกษาวิเคราะห์วิธีการเล่นของเราเองนะครับผมกับคนที่เขาเก่งๆนะครับผมเราควรจะต้องปรับปรุงตรงไหนอย่างไรมันมีตัวช่วยที่เพิ่มเข้ามาใน patch ใหม่นี้นะฮะจริงๆผมตั้งใจที่จะรวบรวมอยู่ในคลิป รวบรวมเทคนิคนะครับผมเอาแต่ว่าคลิปนี้ขออนุญาตแยกมาสองเรื่องแล้วกันนะครับผมที่เป็นประโยชน์นะครับผมเอาเรื่องแรกสั้นๆเลยนะครับผมบางคนอาจจะรำคาญนะครับผมแต่ว่าเวลาจบการแข่งขันนะครับคุณสามารถไปดู list คำแนะนำตรงนี้ได้นะครับผมมันจะเป็นคำแนะนำของโค้ชกับนักวิเคราะห์นะครับที่ช่วยบอกเราในจังหวะแต่ละจังหวะนะครับว่าเราควรจะเล่นแบบไหนนะครับหรือเราเรียกง่ายๆว่ามันบ่นเรานั่นแหละนะครับแต่ถ้าเกิดเราสังเกตดีๆเนี่ยบางอย่างมันก็ถูกต้องนะครับที่เราควรจะต้องปรับปรุงตามที่เขาแนะนำนะครับผมเนาะบางแมตช์เนี่ยมี list คำแนะนำหรือว่ารายการที่บ่นเราเนี่ยเยอะมากนะครับผมขึ้นอยู่กับแมตช์ด้วยเรามีอะไรที่แบบน่าบ่นหรือเปล่านะครับแต่แมตช์นี้เนี่ยผมโดนบ่นไปแค่สอง สองรอบนะครับก็คือโค้ชบ่นไปอย่าเล่นเกมมากเกินไปนะครับผมบางทีเราอาจจะมองข้ามไปนะว่าการเล่นบอลเร็วเนี่ยมันก็มีประสิทธิภาพในการโต้สวนกลับที่เร็วแต่ว่ามันก็จะขาดความแม่นยำความแม่นยำก็จะต่ำลงนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลชิ่งจังหวะเดียวอะไรเงี้ยนะครับผมบางทีถ้าเกิดเราจ่ายบอลเสียมันก็จะขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะครับผมเพื่อเตือนสติเรานะครับจริงๆมันก็ดีมันทั้งมันมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนั่นแหละนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เรื่องของการเคลียร์บอลนะครับผมโดนไปสองบ่นนะวันนี้นะครับนะแมตช์นี้นะครับผมก็คือควรจะต้องเคลียร์บอลหน้าปากประตูอย่าไปห่วงบอลเกินไปนะครับผมว่าบางทีมันก็ขึ้นอยู่กับสัญชาตญาณนะบางทีเราอยากจะเก็บบอลถ้าเกิดเราเคลียร์ไปปุ๊บเนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้แบบเสียเราไม่ได้สวนกลับที่มีประสิทธิภาพมากนักเคลียร์ไปเหมือนเหมือนโยนกลับไปให้ฝั่งตรงข้ามเขาบุกเข้ามาใหม่นะครับมันก็มันก็วัดใจเนาะบางทีแบบเราจับบอลแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยโดนแย่งไปแล้วก็เสียประตูก็มีนะครับผมเนาะมันมีเยอะมากนะครับทุกคนอันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆแค่เรื่องแรกนะครับผมที่บอกสั้นๆแล้วกันว่าเราไปอ่านดูย้อนหลังได้เมื่อแข่งจบนะครับมันจะมีขึ้นบอกนะครับเราขี้เกียจดูตอนที่แบบเล่นไปก็ได้แต่ว่าเราไปสังเกตตอนที่แข่งจบก็ได้ในแต่ละแมตช์นะครับอันนี้คือเรื่องแรกนะครับทีนี้มาเรื่องที่สองนะครับผมเป็นลูกเล่นใหม่นะครับบอกได้เลยว่าขออนุญาตใส่รายละเอียดตรงนี้นิดนึงนะครับเพราะว่าผมก็นั่งคิดและวิเคราะห์มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะครับว่าจะนำเสนอแบบไหนจะอธิบายแบบไหนให้ทุกคนได้เข้าใจง่ายๆนะครับผมเราเข้าไปที่ทีมของฉันตรงนี้นะครับนะฮะแล้วก็ด้านขวามือสุดล่างสุดนะครับวิเคราะห์ผลนะฮะหรือว่าภาษาอังกฤษถ้าเกิดใครใช้ภาษาอังกฤษก็จะเป็น Analysis นะครับผมก็ถ้าใครไม่ใช่ไม่เก่งภาษาอังกฤษแนะนำเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนก็ได้นะครับมันจะมีสองอันนะฮะก็คือข้อมูลแมตช์กับอัตราการใช้ฟีเจอร์นะครับฟีเจอร์ในที่นี้ไม่ใช่ feature player นะ <laughs> ฟีเจอร์คือ เอ่อโหมดหรือว่าฟังก์ชันที่มีอยู่ในเกมเนี่ยเขาใช้อะไรกันบ้างนะครับผมเนาะมันเป็นคำแนะนำที่ทำให้เราได้รู้ว่าคนที่เล่นเก่งในที่นี้อ่าคนที่ไต่ rank ขึ้นดิวิชั่นหนึ่งดิวิชั่นสอง สาม สี่อะไรเงี้ยมันจะมีสถิติบอกเรานะครับคือบางคนเข้าไปดูแล้วนะครับในเมนูนี้เนี่ยแต่ว่าอาจจะบางอาจจะยังไม่เข้าใจลึกนะครับผมจะอธิบายแบบให้ลึกแล้วกันนะครับเอาอันแรกก่อนขวามือสุดก่อนนะครับอัตราการใช้ฟีเจอร์นะครับกดเข้าไปดูนะครับฟีเจอร์ตรงนี้เนี่ยก็คือโหมดหรือฟังก์ชันต่างๆนะครับก็จะแบ่งประมาณ สองสาม อย่างนะครับ เอาอันแรกก่อนนะครับก็คือเรื่องของคำสั่งขยับแนวบุกหรือว่า Shift Attack นะครับผมถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะตรงเนี้ยก็คือการปรับระดับเกมรุกและรับนะเวลาเรารับหนึ่งขีดบุกสองขีดนั่นแหละตรงนั้นแหละนะครับตรงเนี้ยเขาจะรวบรวมสถิติมาให้นะครับผมว่าอัตราการใช้ฟังก์ชันหรือว่าฟีเจอร์ตรงนี้นะครับผมใช้เยอะแค่ไหนนะแล้วก็แบ่งมาให้ว่าดิวิชั่นหนึ่งใช้เท่าไหร่ดิวิชั่นสองใช้เท่าไหร่นะครับนะหลักๆเราดูที่ดิวิชั่นหนึ่งแล้วก็ดูอัตราที่มันลดลงนะครับผมแสดงว่าคนที่ใช้แบบนี้แนวโน้มแบบนี้ที่เขาดิวิชั่นหนึ่งเยอะๆเนี่ยเขาใช้แบบไหนกันนะครับภาพรวมมันจะตอบโจทย์เราได้ดีมากกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าภาพรวมที่เล่นเนี่ยแสดงว่าฟีเจอร์หรือว่าฟังก์ชันวิธีการเล่นแบบนี้นะครับมันสามารถเข้าได้กับคนส่วนใหญ่แต่ถ้าเกิดเราไปดูคนที่เล่นเก่งคนเดียวเนี่ยเราอาจจะเล่นไม่เหมือนเขานะครับเพราะสไตล์การเล่นเราไม่เหมือนเขานะครับเขาอาจจะมีเทคนิคทักษะที่เราทำไม่ได้เหมือนเขานะฮะแต่ถ้าเป็นภาพรวมแบบเนี้ยแสดงว่าคนส่วนใหญ่เขาทำได้นะครับอ่าเห็นไหมอ่ะดูอันแรกก่อนนะครับผมคำสั่งเกมบุกนะฮะก็คือบุกหนึ่งขีดบุกสองขีดนั่นนะครับผมบางคนไม่ได้สนใจเลยเปิด auto ไปนะครับผมแต่สถิติตรงนี้บอกไว้ว่าถ้าคนที่อยู่ดิวิชั่นหนึ่งนะครับผมส่วนใหญ่จะเปิดเกมบุกเนี่ยเปิดเกมบุก แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าดิวิชั่นหนึ่งนะฮะแต่ตรงนี้ผมก็เข้าใจว่ามันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะด้วยนะว่าเราจะเปิดบุกเปิดรับตอนไหนนะครับผมแต่สถิติขึ้น แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับดิวิชั่นหนึ่งแสดงว่าส่วนใหญ่ก็จะเปิดเกมบุกเลยแต่ถ้าเปรียบเทียบกับคำสั่งขยับแนวรับหรือว่ารับหนึ่งขีดรับสองขีดเนี่ยครับผมดิวิชั่นหนึ่งจะใช้น้อยนะครับและอาจจะใช้แค่ครั้งคราวนะครับผมเช่นจังหวะที่ฝั่งตรงข้ามเขี่ยก็จะรับสองขีดเฉพาะจังหวะเขี่ยพอเพเขี่ยจบปุ๊บเนี่ยถือว่าปลอดภัยแล้วเราตั้งรับได้แล้วเขาก็กลับมาเล่นปกติหรือว่าจะเปิดบุกปกตินะครับอันนี้คือข้อสังเกตนะครับใช้ให้เป็นประโยชน์ครับผมพยายามอย่าไปใช้ auto มากนะครับบางทีมันก็ไม่โดนใจเรานักนะครับอันนี้คือฟีเจอร์แรกนะครับฟีเจอร์ที่สองนะครับผมก็คือเรื่องของ Smart Assist นะครับหรือว่าการช่วยเหลืออัจฉริยะนะครับอันนี้เห็นชัดเจนเลยทุกคนเอ๋ยชัดเจนนะอันซ้ายมือนะ Smart Assist นะครับผมชัดเจนว่าส่วนใหญ่จะปิดส่วนใหญ่จะปิดนะครับผมปิดเนี่ย เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับกก็จะเล่นมือเองนะฮะโดยเฉพาะเรื่องเรื่องของการยิงการจ่ายเนี่ยมันควบคุมด้วยด้วยนิ้วเราเองนะครับบางทีจังหวะจะจ่ายเราจะจ่ายบอลเลียด Smart Assist ดันไปยกบอลโด่งเนี่ยมันไม่ได้ดั่งใจนะครับผมส่วนใหญ่ดิวิชั่นหนึ่งจะเปิดแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ได้หมายความว่าคนเปิดแล้วจะไม่เก่งนะ แต่มันมีส่วนน้อยไงที่จะปิดกันนะครับสำหรับ Smart Assist ส่วนอันขวามือนะฮะรูปแบบการควบคุมนะครับผมก็คือเอ่อการเล่นแบบมีปุ่มและไม่มีปุ่ม คนเล่นไม่มีปุ่มอ่ะก็เก่งก็มีนะครับผมแต่มีจำนวนน้อยน้อยไงทุกคนอย่างที่ผมบอกอะว่าถ้าอะไรที่มันเข้ากับคนส่วนใหญ่ได้ครับเราซึ่งน่าจะเป็นคนส่วนใหญ่แล้วก็น่าจะทำได้เหมือนเขานะฮะแต่คุณอาจจะเป็นเพชรในตมก็ได้คุณอาจจะเล่นแบบที่คนส่วนใหญ่เขาไม่ถนัดแต่คุณทำได้ดีคุณเก่งก็ได้นะครับอย่างเช่นการเล่นแบบไม่มีปุ่มนะฮะหรือว่าภาษาไทยมันแปลว่าเป็นจับและกระดกบอลนะครับเนาะจะเห็นว่าการควบคุมแบบมีปุ่มนะครับผมมีคนใช้เยอะมากๆทุกดิวิชั่นเลยนะครับต่อไปครับอันนี้ปุ่มปุ่มที่เราใช้บังคับครับทุกคนมันจะมีแบบ Pressure Style กับ Standard ฮะปกติเวลาเราเริ่มเล่นเกมเนี่ยมันก็จะเป็น Standard ให้เราก่อนนะครับคือสมัยก่อนนะมันมีความยากตรงที่เรื่องของการสวิตช์ปุ่มไปมาระหว่างเอ่อปุ่ม Match Up กับปุ่มไล่บอลเนาะมันก็เลยมีการอัปเดตมาในประมาณ สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบสาม นี่แหละครับผมคือเพิ่มมาให้เราเป็นตัวเลือกว่าเราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นแบบมาตรฐานหรือสไลด์สไตล์กดดันนะครับหรือว่า pressure style นะครับผมเคยทำตัวอย่างให้ดูแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยมันคือปุ่มบังคับเฉยๆนะครับมันจะมีข้อดีข้อเสียคือแบบบางทีเราต้องยกนิ้วแล้วก็กดปัดซ้ายปัดขวาแล้วอาจจะไปโดนปุ่มเรียกผู้รักษาประตูออกมาทำให้ไม่ถนัดนะครับสถิติบอกว่าคนที่อยู่ดิวิชั่นสูงๆนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ทั้งหมดเลยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้แบบมาตรฐานครับใครที่ใช้แบบ pressure style นะครับผมก็ลองวิเคราะห์ดูว่าถ้าเราเล่นไม่ออกหรือเราเล่นไม่เก่งเนี่ยลองลองปรับมาเป็นแบบ standard ไหมหรือว่าแบบมาตรฐานไหมเพื่อให้อาจจะมีบางอย่างที่ทำให้เราเล่นดีขึ้นนะครับผมก็ก็ลองไปปรับกันดูนะเผื่อบางคนไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับเข้าไปที่ตั้งค่าตรงนี้นะฮะเนี่ยรูปแบบการควบคุมการตั้งรับนี่ตรงนี้ฮะมันจะมีแบบสไตล์กดดันกับมาตรฐานส่วนใหญ่จะเป็นมาตรฐานอยู่นะครับปุ่มด้านขวามือข้างล่างนะครับมันจะเปลี่ยนไปเป็นปุ่ม Match Up กับปุ่ม Pressure นั่นแหละ ต่อไปครับ อันนี้คือเป็นการวิเคราะห์แบบอัตราการใช้ฟีเจอร์ หรือว่าการใช้ฟังก์ชันในภาพรวมนะครับ โดยยังไม่ได้รวมวิธีการกดของเราเข้าไปนะครับผม แต่ถ้าว่าถ้าเป็นข้อมูลที่เราจะสามารถเปรียบเทียบตัวเราเองกับคนส่วนใหญ่ หรือคนที่อยู่ดิวิชั่นสูงๆได้เนี่ย ชัดเจนสุดก็คือตรงข้อมูลแมตช์ตรงนี้นะครับ คือตรงเนี้ยมันจะเก็บสถิติการเล่นออนไลน์นะ พี วี พี เฉพาะการเล่น พี วี พี กับคนเท่านั้นนะครับ สิบ แมตช์ล่าสุดนะไม่รวมเล่นกับบอทนะครับ เพราะว่าการเล่นกับบอทมันอาจจะเอามาวิเคราะห์ไม่ได้บางคนเล่นบอทง่ายบอทยากนะครับผมอันนี้คือสถิติของเราที่เป็นสีขาวนะ สีขาวคือของเราเนี่ยจากการเล่น สิบ แมตช์ของเรานะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณเล่นมาเยอะแค่ไหนมันก็จัดแค่ สิบ แมตช์สุดท้ายนะครับตัวอย่างของผมเนี่ยผมเล่นมาประมาณแค่ สองสาม แมตช์นะครับเพื่อเข้าไปเล่นเก็บทองเท่านั้นเองนะมันอาจจะยังไม่ได้เห็นภาพทั้งหมดนะแต่ให้ดูอธิบายแบบนี้แล้วกันนะครับฟังดีๆนะตรงนี้มีประโยชน์มากทุกคนเอ๋ยผมขอลดภาพตัวเองลงนิดนึงนะอ่ะเอาอันแรกก่อนแล้วกันนะครับผมตรงเนี้ยวิเคราะห์ผลนะวิเคราะห์ผลเริ่มตั้งแต่การเลี้ยงบอลก่อนเลย การเลี้ยงบอลนะครับผมถ้าดิวิชั่นหนึ่งเนี่ยคือแท่งสีแดงนะครับดิวิชั่นสองคือสีส้มดิวิชั่นสามคือสีเขียวและดิวิชั่นสี่คือสีน้ำเงินนะครับให้เราโฟกัสที่ดิวิชั่นหนึ่งสีแดงนะครับสีแดงเป็นหลักก่อนนะครับแล้วก็ไล่ลงมานะฮะแล้วเอาสีขาวของเราเปรียบเทียบนะครับผมเลี้ยงบอลนะครับมันจะแบ่งเป็นเลี้ยงบอลแบบธรรมดาทั่วไป กับ speed นะครับหรือว่ากด dash นะครับแล้วก็เลี้ยงบอลแบบปานีตจังหวะแบบครึ่งหน่อยๆนะครับผมค่อยๆเลี้ยงบอลนะฮะแล้วเลี้ยงบอลความเร็วปานกลางนะครับเขาจะแบ่งแบบนี้นะครับผมให้ดูแท่งสีแดงนะครับว่าดิวิชั่นหนึ่งส่วนใหญ่จังหวะการเล่นการครองบอลของเขาอ่ะเขาเขาเร่ง speed หรือเปล่า และเปรียบเทียบกับแท่งสีขาวของเรา สีขาวของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่นนะครับแล้วก็แมตช์ล่าสุดที่คุณเล่นนะสิบแมตช์นะครับอันนี้ผมเล่นประมาณแค่ สองสาม แมตช์นะอ่ะการเลี้ยงบอลแบบทั่วไปนะครับแท่งสีแดงดิวิชั่นหนึ่งเนี่ยสูงสุดนะครับก็คือให้เราเอาสีแดงแบบทั่วไปนะครับไปเปรียบเทียบกับ speed หรือเร่งความเร็วแล้วก็ปานนีตแล้วก็ปานกลาง ให้คุณดูแท่งสีแดงสี่แท่งนะครับจะสังเกตว่าคนที่อยู่ดิวิชั่นหนึ่งเนี่ยเขาจะใช้ความเร็วในการเลี้ยงบอลเนี่ยแบบทั่วไปหรือแบบปานกลาง คือเลี้ยงแบนเลี้ยงบอลแบบปกติไม่ได้กด dash มากนะครับแต่ก็มีการกด dash ด้วย แล้วสังเกตว่าไอ้แท่งสีน้ำเงินนะครับดิวิชั่นสี่นะฮะดิวิชั่นสี่เนี่ยจะใช้ speed มากกว่าสีแดงนะครับแล้วสีแดงใช้ความเร็วแบบทั่วไปมากกว่าสีน้ำเงินนะครับนั่นหมายความว่าเริ่มเห็นความแตกต่างว่าคนที่อยู่ดิวิชั่นสี่อ่าดิวิชั่นสี่เนี่ยจะใช้ speed มากกว่าดิวิชั่นหนึ่งอาจจะมีความใจร้อนหรือใช้จังหวะวิ่งมากกว่านะครับมากกว่าที่จะค่อยๆครองบอลค่อยๆ ประคองหรือว่าควบคุมจังหวะนะครับอันนี้คือจุดสังเกตนะครับแล้วเอามาเปรียบเทียบกับสีขาวของเรานะครับให้เอาสีขาวของเราสองแท่งนะครับแท่งทั่วไปกับแท่งเร่งความเร็วนะครับคุณเปรียบเทียบกับตัวเองดูนะฮะว่าสัดส่วนมันเป็นยังไง ถ้าใครใช้เร่งความเร็วแท่งสีขาวมากกว่าแท่งสีขาวของทั่วไปนะครับผมนั่นคุณควรที่จะต้องปรับปรุงฮะปรับปรุงเพราะอะไรเพราะคุณกด speed มากเกินไปครับยิ่งถ้าเกิดว่าไอ้แท่งสีขาวเร่งความเร็วของคุณนะครับสูงกว่าแท่งทั่วไปมากเนี่ยแสดงว่าคุณเป็นคนใจร้อนมากนะครับเอะอาจจะวิ่งเอะอาจจะวิ่ง ตัวอย่างเขาก็มีให้เห็นแล้วว่าไอ้แท่งสีแดงนะครับดิวิชั่นหนึ่งเนี่ยเขาจะใช้ speed dash น้อยกว่าการเลี้ยงบอลแบบปกติแบบทั่วไป พอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าแท่งสีขาวตรงเร่งความเร็วคุณเยอะเกินไป ให้เปลี่ยนวิธีการเล่นนะครับผมคือให้กด speed น้อยลงนะครับไม่งั้นมันจะเป็นการเร่งเกมและทำให้เราเสียบอลง่ายนะเอออันนี้คือวิเคราะห์การเลี้ยงบอลนะฮะส่วนไอ้แท่งเลี้ยงบอลปานีตกับปานกลางตรงนี้ก็คิดว่ามันมันไม่ค่อยมีอัตราส่วนเท่าไหร่นักนะครับสำคัญอยู่ที่เร่งความเร็วนะครับผมก็คือกด speed กับไม่กด speed นะฮะให้คุณดูแท่งสีขาวของคุณนะครับผมถ้าเร่งเร่งความเร็วคุณเยอะเกินไปนะครับหรืออาจจะใกล้เคียงกับแท่งทั่วไปสีขาวครับให้ปรับลงนิดนึงกด speed น้อยลงครับดีที่สุดนะครับแต่อย่างของผมอะผมอาจจะกดน้อยเกินไปด้วยซ้ำนะครับเนี่ยเล่นช้าเกินไปก็ไม่ดีนะถ้าเทียบกับแท่งสีแดงคือดิวิชั่นหนึ่งแสดงว่าส่วนตัวผมเนี่ยถ้าถ้าเป็น ไอ ดี เนี่ยที่ทำให้ดูเนี่ยอาจจะต้องกด speed มากขึ้นนะครับผมจังหวะควรวิ่งคุณควรวิ่งมากขึ้นกว่าเดิมสำหรับผมเองนะเออถึงจะทัดเทียมกับคนที่เขาเล่นเก่งส่วนใหญ่ประมาณนั้นนะครับอันนี้เป็นการวิเคราะห์เบื้องต้นเรื่องของการเลี้ยงบอลนะครับ ต่อไปฮะเรื่องของการตั้งรับนะครับเล่นเกมรับถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของเกม eFootball patch ที่แล้วกับ patch นี้เลยนะครับก็คือเอ่อหลังรั่วบ้างหลังลอยอะไรเงี้ยนะครับผมอ่าถ้าเป็นหลังรั่วหลังลอยบางทีมันก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของ formation การปรับแผนการปรับโค้ชนะครับผมแล้วก็การปรับเกมรุกเกมรับอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่นี่คือการบังคับนะเอาเฉพาะเรื่องของการบังคับนะครับการบังคับของเราเนี่ยในเกมรับในหน้านี้มันจะมีอยู่ สาม อันนะฮะก็คือการกดดันกดดันก็คือกดปุ่ม pressure นะครับกดปุ่ม pressure วิ่งไล่บอลวิ่งไล่บอลเลยแล้วก็ดักทางบอลก็คือ match up นะครับแล้วกด match up คอยดักบอลนะครับแล้วก็เคลื่อนที่คือการบังคับนักเตะบังคับกองหลังเพื่อไปคุมจังหวะเพื่อไปดักทางส่งบอลอะไรเงี้ยนะครับให้วิเคราะห์ที่แท่งสีแดงเหมือนเดิมนะครับสังเกตเห็นว่าแดงส้มเขียวน้ำเงินนะฮะแดงคือดิวิชั่นหนึ่งนะเอาที่กดดันก่อนนะครับให้คุณเปรียบเทียบแดงกับน้ำเงินจะเห็นว่าแดงเนี่ยกดไล่บอลน้อยกว่าน้ำเงินนะครับนั่นหมายความว่าดิวิชั่นหนึ่งจะมีความใจเย็นในการไล่บอลกลับเนี่ยใจเย็นมากกว่าดิวิชั่นสี่คือไม่ค่อยกดไล่บอลกดน้อยกว่ากดน้อยกว่านะครับถ้าเทียบกับกดดักทางนะครับหรือว่า match up นะฮะสีแดงจะกดมากกว่าสีน้ำเงินนะครับหมายความว่าอะไรฮะหมายความว่าคนอยู่ดิวิชั่นหนึ่งเนี่ยครับผมจะเน้นการกด match up มากกว่าการวิ่งไล่บอลนะฮะแล้วดิวิชั่นสี่จะกดวิ่งไล่บอลมากกว่ากด dash มากกว่ากดแช่มากกว่านั่นเองเนี่ยมันจะเห็นความแตกต่างนะครับว่าเราควรจะต้องปรับอะไรโดยการมาเปรียบเทียบกับแท่งสีขาวของเรานะตัวอย่างของผมคือแท่งสีขาวนะครับผมก็ไล่เลี่ยกับแท่งสีแดงสำหรับกดไล่บอลนะครับแต่ว่าไอ้ดักทางส่งบอลไอ้ดักทางบอลหรือว่า match up เนี่ยผมผมใช้ผมใช้ผมใช้เยอะเกินไปอ่ะถ้าเทียบตรงๆนะเพราะว่าอะไรต้องดูตรงเคลื่อนที่ด้วยนะครับนะการเคลื่อนที่ของแท่งสีแดงนะครับหมายความว่าการบังคับกองหลังไปวิ่งกลับวิ่งย้อนกลับไปเข้าโซนนะครับเพื่อดักทางส่งบอลยังไม่ต้องกดดัก match up อ่ะกดบังคับทิศทางไปก่อนให้มันเคลื่อนที่ไปคุมตำแหน่งก่อนบางทีเขาอ่านจังหวะก่อนว่าเออฝั่งตรงข้ามเขาจะวิ่งไปตรงไหนจะจ่ายไปตรงไหนเนี่ยก็สวิตช์ตัวแล้วก็บังคับกองหลังคนนั้นเนี่ยวิ่งไปตรงนู้นก่อนอย่าเพิ่งยังยังไม่ต้องดักบอลอะไรเงี้ยนะอันนี้คือความหมายของการบังคับการเคลื่อนที่นะครับจะเห็นว่าแท่งสีแดงเนี่ยเคลื่อนที่มากกว่าเหมือนเดิมนะครับก็คือใส่ใจในเรื่องของการควบคุมตำแหน่งมากกว่าดิวิชั่นสี่ สามนะครับสีน้ำเงินแต่ว่าก็ไม่มากนะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกับสีขาวของผมเนี่ยนะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับผมเนี่ยดักบะทางบอลสีขาวถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าเคลื่อนที่แค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าอะไรฮะนั่นหมายความว่านิสัยของผมในการเล่นสิบแมตช์ย้อนหลังตรงนี้เนี่ยแสดงว่าผมอ่ะติดการกด match up มากจนเกินไปนะครับควรจะปรับตรงนี้ควรจะปรับกด match up ให้น้อยลงแต่ว่าไปควบคุมการเคลื่อนที่ของกองหลังไปวิ่งให้เข้าตำแหน่งให้กับตำแหน่งมากขึ้นจะดีกว่าเอออันนี้คือทำให้เราวิเคราะห์การเล่นของเราได้ว่าเราควรจะปรับแบบไหนเพื่อให้เข้ากันกับแท่งสีแดงหรือว่าดิวิชั่นหนึ่งนั่นเองนะที่คนส่วนใหญ่เขา ใช้แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับเราเน้นที่คนส่วนใหญ่กราฟวิเคราะห์นี้เน้นที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้เน้นแค่ใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้เน้นแค่แชมป์โลกหรือแชมป์อะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือคนส่วนใหญ่ที่เข้าถึงได้นะครับแสดงว่ามันไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับคนอื่นทำได้คนส่วนใหญ่ทำได้แล้วก็ต้องทำได้เหมือนกันนะฮะนี่คือตัวอย่างในการปรับในการเล่นเกมรับของเรานะครับอย่างผมเนี่ยผมต้องไปปรับเรื่องของการกด match up ให้น้อยลงนะฮะไอเรื่องของการกด dash เนี่ยโอเคแล้วล่ะนะครับกำลังดีนะแต่ว่ายังไปติดเรื่องของการกด match up มากจนเกินไปนะครับต้องไปปรับเปลี่ยนแล้วก็กดควบคุมกองหลังให้มากขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้คือเรื่องของการตั้งรับนะครับคุณก็ไปดูกราฟของคุณนะฮะว่าสีขาวของคุณอยู่ตรงไหนแล้วก็ลองไปปรับให้เท่าเท่ากับสีแดงนั่นเองนะครับ ส่วนอันต่อมาครับผมก็คือเรื่องของการยิงฮะการยิงนะครับผมก็อันนี้ผมเข้าใจว่ามันน่าจะนับทั้งหมดทั้งเรื่องของการยิงที่ได้ประตูแล้วแล้วก็ยิงที่การยิงที่ไม่เข้านะครับเดี๋ยวมันจะมีอันนึงที่การยิงเฉพาะได้ที่ได้ที่ได้ประตูอันเนี้ยน่าจะนับรวมหมดสถิติของเรานะครับผมคือจะสังเกตเห็นว่าถ้าดิวิชั่นหนึ่งแท่งสีแดงเนี่ยครับผมจะค่อนข้างเน้นเรื่องของการยิงแบบปกตินะฮะทั่วไปนี่คือยิงแบบปกตินะยิงแบบไม่ได้กด shift ไม่ได้กด control ไม่ได้กด stunning นะฮะนะทั่วไปนะครับผมลูกยิงควบคุมคือเน้นทิศทางในการยิงนะครับผมลูกชิปก็คือชิปข้ามหัวลูกยิงเหนือชั้นก็คือยิงแบบม่วง stunning นะครับจะสังเกตเห็นว่าแท่งสีแดงเนี่ยจะเน้นยิงปกติทั่วๆไปมากกว่านะครับการยิงควบคุมเนี่ยจริงๆมันก็กึ่งๆเป็นการยิงแบบทั่วไปเพราะว่า patch patch ปัจจุบันนี้คุณอาจจะต้องกดทิศทางค้างไว้ด้วยนะครับก็นั่นหมายความว่า stunning เนี่ยไม่จำเป็นไม่ต้องใช้บ่อยลูกชิปก็เช่นกันนะครับแทบจะไม่มีคนใช้เลยนะครับการยิงเราก็ยิงให้หวังผลได้โดยการยิงแบบธรรมดาทั่วไปนะฮะแต่ว่าก็เน้นการควบคุมทิศทางด้วยนะครับใน patch ปัจจุบันนี้นะครับถ้าวิเคราะห์แท่งสีขาวของผมเนี่ยครับผมผมแทบจะไม่กด stunning เลยนะฮะอันนี้แต่แต่นี้อย่างที่บอกนะผมเล่นไปแค่ สองสาม แมตช์นะครับมันอาจจะไม่มีจังหวะที่แบบเอามาให้มาวิเคราะห์มากนะครับผมเนาะก็เน้นยิงทิศทางมากกว่านี้ก็ไปปรับดูนะฮะก็ลองเล่นยิงควบคุมทิศทางบ้างอาจจะกดยิงตรงตัวเกินไปอะไรหรือเปล่านะครับสำหรับแท่งสีขาวของผมตรงนี้นะฮะนี่เรื่องของการยิงนะเอาไปปรับใช้ดูนะครับคุณก็ดูท่องแท่งสีขาวของคุณว่าคุณเน้นอะไรแล้วก็ควรจะต้องปรับให้เท่าๆกับสีแดงนะต่อไปครับผมตรงเนี้ยมันจะเป็นการเก็บสถิติที่ทำประตูได้นะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะตัวเลขมันอาจจะไม่ได้ไม่ได้เยอะมากเพราะว่าผมเล่นไปแค่ สองสาม แมตช์เท่านั้นเองนะครับผมก็มันจะทำให้เราวิเคราะห์วิธีการยิงของเรานะครับวิธีการยิงประตูของเราเนี่ยเราเน้นไปยิงอะไรแบบไหนมากมากกว่ากันหรือเปล่าควรจะปรับหรือเปล่านะครับเนาะบางคนเนี่ยอาจจะเน้นเปิดหม่งเน้นเปิดหม่งก็อาจจะเปิดบอลจากริมเส้นนะครับสีม่วงตรงนี้ถ้าถ้าสีม่วงเยอะแสดงว่าคุณเน้นเปิดหม่งมากเกินเกินเกินไปหรือเปล่านะครับแต่ของผมน่ะเน้นแทงทะลุช่องไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือทำชิ่งแทงทะลุช่องไปแล้วก็มีลูกยิงชิปปะปนมันมาแล้วก็ยิงเลียดนะครับเนี่ยอันนี้ทำให้เราวิเคราะห์นะครับผมเพื่อให้เรา รู้ตัวเองว่าเออเราควรจะต้องไปลองเล่นวิธีการยิงแบบอื่นบ้างหรือเปล่านะครับเนาะอันนี้คืออัตราวิธีเอ่อประตูที่เรายิงประตูได้นะไม่นับลูกที่แบบยิงไม่เข้านะครับผมต่อไปครับการจ่ายบอลนะครับจ่ายบอลตรงนี้เนี่ยก็มีประโยชน์นะฮะเพราะว่าเราจะต้องดูแท่งสีแดงเป็นหลักนะครับแท่งสีแดงคือดิวิชั่นหนึ่งอย่าลืมนะการจ่ายบอลแบบเลียดแท่งสีแดงเน้นการจ่ายบอลกับพื้นนะฮะอันนี้สำคัญเลยแท่งสีแดงเน้นเน้นการจ่ายบอลกับพื้นมากกว่าสีน้ำเงินคือดิวิชั่นสี่นี่ถ้าเกิดเขารวมแบบดิวิชั่นห้า หก เจ็ด แปด เก้า คุณจะได้เห็นแบบกราฟแบบนี้เลยนะก็คือดิวิชั่นเจ็ด แปดอะไรเงี้ยอาจจะแบบเน้นโยนมากกว่านะครับผมการจ่ายบอลโด่งเนี่ยค่อนข้างใช้กันน้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีน้ำเงินก็ตามนะครับนี่แล้วก็บอลเลียดทะลุช่องแต่สังเกตตรงนี้นะบอลเลียดทะลุช่องเนี่ยสีน้ำเงินดิวิชั่นสี่มากกว่าสีแดงนะครับแสดงว่าการเล่นของดิวิชั่นหนึ่งส่วนใหญ่เนี่ยการแทงทะลุช่องใน patch ปัจจุบันอาจจะน้อยลงนะครับแต่เป็นการค่อยๆจ่ายบอลเคาะไปแล้วก็หาช่องเอ่อหาจังหวะมากกว่าที่จะแบบแทงแบบกดกดแทงทะลุช่องโดยตรงนะครับแต่ดิวิชั่นสี่สีน้ำเงินนะครับยังเน้นการแทงทะลุช่องอยู่แต่ดิวิชั่นหนึ่งเริ่มปรับตัวได้ก็คือเอ่อ patch ใหม่อาจจะแทงบอลให้น้อยลงเพราะว่า patch gameplay ล่าสุดมันปรับตรงนี้ด้วยนะครับเนาะปรับ nerf nerf การแทงทะลุช่องไงนะกองหลังก็จะสกัดได้ดีขึ้นนะครับลูกชิปข้ามหัวลูกยกอะไรพวกนี้อาจจะน้อยลงไปแล้วนะครับเห็นไหมแท่งสีแดงนิดเดียวเองแต่ผมก็ยังยกอยู่เห็นไหมแล้วก็มาเปรียบเทียบกับสีขาวของเรานะครับโอเคเรื่องของการพาสบอลเนี่ยของผมเองนะฮะกำลังดีนะครับก็ไล่เลี่ยกันกับสีแดงนะครับแสดงว่าวิธีการเล่นก็ไปในทิศทางที่ถูกแล้วนะครับสำหรับการจ่ายบอลของผมนะก็ลองไปเปรียบเทียบดูฮะว่าคุณจ่ายบอลโด่งคุณยังยกชิปข้ามหัวเยอะจนเกินไปหรือเปล่านะครับก็ลองไปดูนะครับ อ่ะต่อไปฮะการควบคุมพิเศษตรงนี้อันนี้สำคัญเลยนะครับมันจะมีจังหวะที่แบบว่าทั้งเกมรับและเกมรุกนะครับผมอย่างอันแรกเนี่ยเรียกให้มากดดันก็คือบังคับสองตัวเวลาเราตั้งเกมรับนะครับ call for pressure นะครับเรียกมากดดันอีกตัวหนึ่งก็คือบังคับสองตัวนะครับดิวิชั่นหนึ่งเริ่มใช้น้อยลงนะฮะนะดิวิชั่นหนึ่งใช้น้อยนะครับผมแต่ใช้หนักๆเลยนะครับที่การเปลี่ยน cursor ฟังให้ดีนะครับการเปลี่ยน cursor นะครับจะสอดคล้องกับการเลือกว่าเราจะตั้ง cursor แบบไหนฮะแบบ manual เปลี่ยนเองแบบผู้ช่วย assist หรือแบบ auto นะครับนะครับเข้าไปดูตั้งค่านะครับผมการเปลี่ยน cursor ตรงนี้นะปุ๊บของผมเนี่ยตั้งไว้เป็นช่วยสนับสนุนนะครับมันจะมีสามอันนะถ้าเป็นภาษาไทยช่วยสนับสนุนนะครับหรือว่า assist นะครับแล้วก็กึ่งอัตโนมัติคือ semi auto นะครับ manual ก็คือ manual มันจะมีสามระดับนะครับผมผมใช้แบบช่วยสนับสนุนนะครับผมก็คือ assist นะครับที่มันเกมมันตั้ง auto นะแบบถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับผมแต่ทว่าในกราฟเนี่ยในกราฟเนี่ยแท่งสีแดงเห็นไหมแท่งสีแดงสีส้มนะครับ Division หนึ่ง Division สองนะครับการเปลี่ยน cursor ใช้ เยอะที่สุดใช้เยอะที่สุดนะครับในบรรดาดิวิชั่นทั้งหมดนะครับนั่นหมายความว่าอะไรฮะหมายความว่าดิวิชั่นหนึ่ง สองดิวิชั่นสูงๆนะครับจะใช้การเปลี่ยน cursor แบบอะไรแบบ manual เป็นหลักแบบ manual เป็นหลักนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณใช้แบบ assist นะแบบผู้ช่วยนะฮะหรือว่าแบบกึ่ง auto เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนอัตโนมัตินะครับเราไม่ค่อยกดเองเราอาจจะกดเองบ้างนะครับผมแต่ว่าเป็นครั้งคราวนะครับบางทีเรากดเองกดไปมันแบบไม่ไม่ทันใจนะครับผมแสดงว่าคนอยู่ดิวิชั่นหนึ่งดิวิชั่นสองเน้นการใช้เปลี่ยน cursor แบบ manual แล้วกดเองถึงทำให้กดเยอะกดทีกดบ่อยนั่นเองถ้า semi auto หรือว่ากึ่งอัตโนมัติเนี่ยอาจจะกดไม่เยอะหรอกเพราะว่ามันมัน เอ ไอ มันเปลี่ยนให้บ้างอะไรบ้างนะครับอย่างผมเนี่ย ไอ ดี นี้ที่ผมลองทดสอบให้เล่นไปเนี่ยก็จะเป็นแบบกึ่งอัตโนมัติเอ้ยผู้ช่วยใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยนะจำนวนกดเปลี่ยน cursor ผมก็ประมาณนี้นะครับถึงแม้จะเป็นกึ่ง cursor ผมก็ยังเปลี่ยนเองบ้างนะครับผมไม่ใช่ว่ารอให้มัน เอ ไอ มันเปลี่ยนเองอย่างเดียวนะครับผมเนาะก็ตรงนี้บอกอะไรตรงนี้บอกว่าถ้าเกิดคุณอยากจะลองเปลี่ยนไปใช้แบบ manual น่าจะเป็นวิธีที่ถูกต้องนะครับถ้าเทียบกับ Division หนึ่งนะที่เขาเล่นกันส่วนใหญ่ก็แสดงว่าเป็นแบบ manual นะครับก็ลองไปเปลี่ยนด้วยตัวเองดูนะฮะมันจะได้แบบถูกใจมากขึ้นมันสามารถกดปัดได้นะจะเปลี่ยนตัวซ้ายตัวบนตัวขวานะครับไอตัวไอปุ่มสวิตช์อะปัดไปทางไหนก็จะไปเปลี่ยนตัวตัวนั้นนะครับไปบังคับตัวนั้นแทนนะครับต้องไปฝึกดูบอกได้เลยว่าถ้าเกิดคุณฝึกคล่องและชำนาญในเรื่องของการเปลี่ยนแบบ manual นะครับผมก็จะทำให้คุณมีความชำนาญมากขึ้นในการเล่นเกมรับแล้วก็ไม่หงุดหงิดนะฮะเวลาจังหวะเปลี่ยน cursor แล้วไม่ได้ดั่งใจบางทีเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วเปลี่ยนแล้วหลุดบ้างอะไรครับชะงักบ้างอะไรเงี้ยนะนะเพราะฉะนั้นใช้แบบ manual นะครับไปฝึกดูแรกๆอาจจะอาจจะยากนิดนึงนะครับผมใครไม่เคยเล่นนะก็ไปลองดูครับ ส่วนชิ่งหนึ่ง สองไปข้างหน้าจังหวะทำชิ่งนะครับผมจะสังเกตเห็นว่าแท่งสีแดงนะครับผมก็ยังนิยมใช้จังหวะทำชิ่งอยู่จะคล้ายๆกับอันนี้นะเนี่ยบอลทะลุช่องกับจ่ายบอลเลียดกับพื้นก็คือจ่ายบอลแบบตรงๆเนาะจ่ายแบบเท้าสู่เท้าอะไรเงี้ยนะครับคล้ายๆกันนะฮะการทำชิ่งก็ยังเป็นที่นิยมอยู่นะครับผมสีแดงแท่งสีแดงนะยังไงก็ต้องชิ่งอ่ะไปข้างหน้าก็ต้องชิ่งอ่ะนะตรงนี้มันคือการกดแล้วก็วิ่งไปข้างหน้านะทุกคนคือนัยยะตรงเนี้ยความต่างมันอยู่ตรงที่ว่าไอ้ไอ้หน้านี้นะครับการจ่ายบอลเลียดกับพื้นคือคือคือการจ่ายปกติกดจ่ายกดพาสบอลเลียดปกตินะครับดิวิชั่นหนึ่งแท่งสีแดงยังใช้เยอะนะครับผมแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยชิ่ง one two ไปข้างหน้าหมายความว่ากดจ่ายปุ๊บอะครับกดปัดไปข้างหน้าเพื่อให้วิ่งนำทางไปอะนึกภาพออกใช่ไหมดิวิชั่นหนึ่งยังใช้อยู่นะครับยังเป็นการใช้ที่สำคัญอยู่นะครับผมก็คือกดชิ่งแล้ววิ่งนำทางไปข้างหน้านะครับส่วนการเรียกประตูออกมาเนี่ยแทบจะไม่มีเลยแต่มันมีบ้างถ้าจำเป็นนะครับผมสถิติมันก็เลยไม่ขึ้นเพราะมันน้อยมากนะครับเนี่ยคุณได้เห็นภาพทั้งหมดเลยป่ะในภาพรวมว่าเออตัวเราเองนะครับผมถ้าเทียบกับคนส่วนใหญ่ที่เขาอยู่ดิวิชั่นหนึ่งดิวิชั่นสองเนี่ยเขาเล่นกันแบบไหนลักษณะแบบไหนผมบอกเลยว่าโหมดนี้เนี่ยครับผมฟังก์ชันนี้นะ ฟังก์ชันวิเคราะห์เนี่ยครับมีประโยชน์มากๆนะครับเพื่อให้เรารู้ตัวเองนะครับผมตัวตัวเราเองกับคนส่วนใหญ่ที่อยู่ดิวิชั่นหนึ่งดิวิชั่นสองเนี่ยเขาเล่นกันแบบไหนนะครับเพื่อเราจะได้ไปปรับนะครับให้เข้ากับเขาก็ได้นะครับคือผมไม่ได้บอกว่าเราเล่นเหมือนคนอื่นเขาเราจะทำให้เราเก่งเหมือนคนอื่นเขานะเพราะบางคนก็จะมีเอกลักษณ์แล้วมีวิธีการเล่นสไตล์การเล่นเป็นของตัวเองนะครับผมคนที่ไม่ได้เล่นแบบส่วนใหญ่เขาก็อาจจะเก่งก็ได้นะครับถ้าเกิดคุณมีทิศทางหรือว่าวิธีการเล่นที่ต่างจากคนอื่นเนี่ยแต่คุณเล่นเก่งคุณก็เล่นแบบเดิมก็ได้นะครับไม่ได้หมายความว่าเราต้องปรับให้เหมือนคนอื่นเข้าไปทั่วไปนะครับข้อมูลนี้มีประโยชน์มากๆครับแต่เสียดายตรงที่ว่าไอ้ข้อมูลวิเคราะห์บางทีถ้าถ้ามันเพิ่มเรื่องของการเสียประตูนะมันจะทำให้เราให้เราเห็นภาพมากขึ้นนะครับผมอันนี้มันจะมีแค่เรื่องของการยิงประตูถูกปะการยิงประตูของเรานะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันมีสถิติว่ารูปแบบการเสียประตูของเราอะครับเสียประตูจากรูปแบบอะไรมากที่สุดนะมันก็จะมันก็จะดีนะทำให้เราวิเคราะห์ว่าเออเราอ่อนเรื่องอะไรเรื่องอะไรในการเล่นเกมรับนะครับอย่างเช่นคุณเสียประตูจากลูกเปิดมงกี่ลูกเอ้ยกี่เปอร์เซ็นต์อะไรครับผมคุณเสียประตูจากการทำชิ่งกี่เปอร์เซ็นต์คุณเสียประตูจากการโดนสวนกลับหลังลอยกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยนะมันทำให้เราวิเคราะห์ได้เดี๋ยวผมว่าอนาคตมันต้องมีมีมีข้อมูลหน้าอื่นชุดอื่นเพิ่มอีกนะครับทำให้เรามีประโยชน์ตรงนี้นะครับโอเคคลิปนี้น่าจะยาวแต่ถ้าพูดเรื่องแบบนี้นะผมพูดได้ทั้งวันนะ <laughs> หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ฟังดูแล้วก็น่าจะเข้าใจนะไม่มากก็น้อยฮะลองไปดูแท่งสีขาวของคุณนะครับในแต่ละในแต่ละอันนะครับผมแล้วก็ลองเปรียบเทียบกับแท่งสีแดงแท่งสีแดงมันอาจจะมีการขยับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะฮะตาม real time ในชีวิตจริงนะครับผมที่คนเล่นส่วนใหญ่เขาเล่นกันนะครับก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับผมอาจจะทำให้เราเล่นดีขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดมันฝืนเกินไปนะมันฝืนวิธีการ
Seen a lot of change,
เล่นของเราเกินไปคุณก็จะเล่นตามวิธี เดิมของคุณก็ได้นะครับถ้าเราไม่ได้
been through a lot of pain.
ซีเรียสอะไรมากนะ ครับเพราะอันนี้คือคนส่วนใหญ่นะครับที่เขาทำแล้วเขาสำเร็จนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าคนส่วนน้อยที่ไม่
Some things are not the same as they were a year ago.
ทำและไม่สำเร็จนะเข้าใจใช่ปะโอเคฮะหวังว่าจะเป็น
But all will be okay.
ประโยชน์นะครับผม
Move on each and every day.
ก็ ไปลองดูนะครับใครยัง ไม่ได้กดติดตาม ช่อง bomzaghi four bomzaghi review ครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้
Past is where it stays,
คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I